แบคทีเรียในร่างกายของเรานะครับไม่ใช่แค่มีแบคทีเรียที่ไม่ดีนะครับในลำไส้ของเรานะครับแต่มันมีแบคทีเรียที่ทั้งดีและไม่ดีปนกันนะครับ เวลาที่แบคทีเรียดีมันอยู่เนี่ยมันจะช่วยปกป้องเราจาก carcinogen คือสิ่งที่ทำให้เป็นมะเร็ง ช่วยสังเคราะห์วิตามินต่างๆรวมทั้งวิตามิน K K2 เรื่องการทำให้เลือดหยุดไหลอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ปกป้องเราจากเชื้อโรคต่างๆแล้วก็ไม่ให้เนื้องอกเติบโตสร้างวิตามินประโยชน์มากมายแต่แบคทีเรียไม่ดีเนี่ยทำให้เราติดเชื้อทางเดินอาหาร พังนะครับแย่งอาหารจากเราไปอะไรเงี้ยเวลาที่เรากิน Probiotics จากโยเกิร์ตหรือจากอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราเปลี่ยนยี่ห้อไป เรื่อยๆหรือเปลี่ยนไปบ้างอย่ากินแต่ยี่ห้อเดิมเพราะอะไรแต่ละยี่ห้อของโยเกิร์ตไม่ได้มีแบคทีเรียชุดเดียวกันเสมอครับ เราจะไม่ได้แบคทีเรียที่ครบถ้วนครับแบคทีเรียดีที่ควรจะอยู่ในลำไส้และทางเดินอาหารของเราเนี่ยควรจะเป็นเหมือนป่าอเมซอน หลากหลายเปลี่ยนยี่ห้อไปบ้างหรือเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับลองอันใหม่ๆแล้วกลับมาอันเดิมลองอันใหม่ๆแต่ให้เราเอา Probiotics จากหลายๆแหล่งไม่ใช่แค่จากโยเกิร์ตอย่างเดียวก็ไปเอาจากคีเฟอร์บ้างเอาจากคัมบูชาบ้างชาหมักนะครับสิ่งที่มี Probiotics เอาเข้าไปในร่างกายให้มันแตกต่างรวมทั้งพรีไบโอติกที่ทำให้ Probiotics โตก็คือจากพืชจากผักอะไรต่างๆก็เอาเข้าไปเยอะๆแล้วมันจะทำให้เกิดความหลากหลายนะครับผม